มีทั้งเอื้อยเย็นเด้ออยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อ่าทั้งเอื้อยเป็นผ่าเงินมาให้กับบริจิตนี่แหละซื้ออาหารการกินเนาะมียังกินแถวมาไหนปลาพอช้างแล้วมาแต่น้องแล้วปลาปลาธรรมชาติบ่ปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงเนาะมานี่กะบเบามีปลาปลาทูกินยังบ่ปลาทูกินเออมาเพิ่งกันแถร็นาะเดี๋ยวเดี๋มือเด้อ

ไปได้หรื้บ่ได้บ่ได้เนาะนีดีเอาเอาคืนสิฮัมกล้องคมเอาคืนบ่ลูกซิ่งอ๋อลูกซิ่งครับถือประสบกับมูคนมาเลยเหมือนนี่เนาะปลาทูสองโลไม่เก่งเล่เกนาะนางแมวได้ปลาทูเองของมัดใช่ไหมนี่นั่นบ่นี่เนี่ยไชบ่นี่กอ้นี่ไงบ่ เอาเอาเลืก็ได้คร่ฮะันใ่ใชมันก้ไ้นหอราวหาเลยเอาหน้องๆเลก็ได้ ตักท้ายสบายดีสบายดีพมีพี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านพบพ่อกับบริจิตคือเก่าเซนเคยเด้อพี่น้องเด้อเนาะมือนี้พบพ่อกับบริจิตคือเก่าอีกแล้วเนาะข้างหลังนี่เป็นเพื่อนของทั้งน้องบุญทวีเพิ่นเลยพี่องเอยทางจริงนั้นได้เพิ่นยังมาทันได้มาเนาะพอดีเมื่อนี้พี่องเอยทั้งบริจิตเองได้ครับหน้าที่เป็นสะพานบุญเนาะเดินทาง มาหาครอบครัวน้องบุญทวีนะเนาะแล้วกา็ได้รับนาทีเป็นสะพานบุญให้กับทั้งพลักผู้ใหญ่เพิ่นปูนพี่น้องเนาะไปหาครอบครัวน้องดินหลาเนะาะน้องกัญญาเป็นของทางเลีอ้อนเป็นู้แล่เมื่อนี้วันนี้เนะาะกาเลยเนาะเวเอาเครื่องเอาของที่ว่าทาั้งพลักผู้ใหญ่เพิ่นเป็น,ปนสะพานบุญให้เนะาะมอบให้กับทั้งน้องบุญทวีก่อน ะจะมีนยอยู่ในกินนี่แหละเป็นอย่งไรเนานะะเดี๋ยวเป็นอย่งไรก็นเสีให้ทั้งน้องเพิ่นมาเอาเนาะเ <c oughs> อาก่อนอื่นกันขอขอบุญขอบคุณเนาะทางเอยเย็นเป็นอยัางไรเนาะอยู่ทนะี่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะทางเอเดินเทางจะมาบอกกันท่างๆจะมีเพิ่อนต้องใส่ผ้าทางมุสยินก็ต้องขอบคุณในหะลายเนนะานนะ อ่าที่ว่ามีน้ำคิดน้ำใจหักแพงแบ่งปันเนาะอแห่งครับทางครอบครัวของลุงน้องเพิ่นอ่าเป็นคนอยู่กองกินนี่แหละอ่านี่แหละคือว่าควกดี่เนาะที่ว่าทางคนต่างก็มีความแข็งเนาะอ่าจะได้พอขอบคุณขอบุญในลายอยู่ดีไม่แห้งเรื่อยอเนาะมาจะจากลูกไก่ไข่เจ็บทุกประกาศเนาะอ่ากินเงินขอได้เงินงคิดค้ามก๋วได้ค้ามได้ นาะรวมถึงทาง FC นําที่ว่ากําลังติดตามรับชมคลิปของทางบัจิตในขณะนี้เนาะไปเนาะบ่ได้ขึ้นมานี่ก็ถือว่าโดนเติบแล้วสิไปถามไทยเบิ่งก่อนอ่าว่าเป็นจังได๋เนาะอ่าเห็นฮอดใสแล้วอ่าเดือนางน้างในเป็นสารลัดเปเนาะกับ FC ได้เบิ่งได้ชมเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยก่อนไปก็ขอ ฝากเอฟซีที่ตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อโดยเอา้าพี่น,อน้องเด้อเนาะอันนี้ดิพี่น,อน้องเนาะหาเครื่องของอ่ามีปลาทูปลาทูเนาะอ่าก๋งอยู่ก๋งกินนี่แหละอ่าเดียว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 อ่าค่ะห็กับทั้งน้องเพิ่นมาพร้อมกันได้ด้วยเบิ่งก่อนพี่น้องเห็นน้องเพิ่นอ่าน,น,น้อ,นองบุญทวีเนาะ น้องใส่ผ้าเนาะแม่นยังอยู่ในรถเบานี่ศาสนาพี่รำไรเนาะให้เป็นมัญยังเอาก่อนแต่ว่าเมื่อนี้นะที่ถ่ายคลิปสุ่มกันเลยพี่น้องเนาะเป็นยังคือว่าชนเนาะเราก็มีเวียดทางขึ้นไปทางนั้นพร้อมเมื่อนี้ทางบริจิตเองได้ขับนาทีเป็นสะพานบุญให้กับทางผู้รักผู้ใหญ่เพป็นแล้วนี่ก็โอ้ดีใจร้ายดีใจร้ายพี่รำไรเนาะเดิน เออชงสัยเพิ่นหู่จักเขาสง <laughs> สัยเพิ่นหู่จักเขาพี่เ,เหล่าเกเนาะอยู่ในรถทำบ่ค่อยหุบมาได,ดนเนาะพิจารณาดูลาชุมกันเลยเลยพี่เหล่เนาะเออเข่าเข่าพร้อมพร้อมกันอ่าสีอัปเดตเให้กับิ๊กซีเลยเบิง่งได้ชมอ๋อเฮือนเพิ่นเนาะเฮือนเพิ่นนี่ก็ถือว่า มุงหลังคาแล้วๆไปเรา,า,างัยโอเคอยู okay, ่เนาะสวยงามบนน้องเพันนอนดเนาะบนน้องใส่ผ้านอนอ่าน้องบุญทวีนอนอ่าพากันคุดคุมม่นมปนพากันคุดขี้ดินเนาะซอยกันอ่าซอยกันซอยกันเบิ่งนี่มีผักบุ้งโอ้ผักบุ้งก็เริ่มง,งามเลยอปเราง่ายเนาะ,นะอ่า xuôi ngam xuôi ngam xuôi à, ngam lại à, like a oh, hương kìa ngay nó hương rao rừng nó phục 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 mi bất thân anh lẽ kìa à kìa ngay kìa บรรยากาศสีประมาณนี้แหละพี่รังเอยเนาะโอ้วุ้มังอึกระมีนี่เนาะลองมังอึวายกล้องบรจิตพี่รังเอยเนาะขอโทษหลายๆล่ป้าตัวพากันขุดเนาะเข่าพร้อมๆกันเลยมาหนีเนาะสบายดีสบายดีมือนี่มาหาลงกุ้งใจ nôm cung chay ừ. sàng cầm lăng hết nó thằng ừ. nòng bún thái vi ừ. ừ. à bà cho này ừ. con hay đó bà khám phần thái vi sờ bài đi nòng bún thái vi ba chỗ con lại à. ba chỗ con hết đó hết เดี๋ยวคอยให้น้องบุญทวีไปเอาคนนอง่อยก่อนเด้ออ่าสพนนองสาย่าท่าเบ่ะนี่คอยอยู่จัดน่องายน่องนีือว่าน่องนีน้องสียหาได้แค่่อเห่ thì mình bảo bà cứ xuyên khỏi bởi vì chung nhìn giảm 5 bạc đấy thì nó phay, không xuyên khỏi, phải không để mình bộ bà thảo nó bảo là xuyên khỏi thảo nó bảo là xuyên khỏi xuyên khỏi, không thì cho cái đấy bà bảo nhìn mà, hoàn sai, xung quanh, xung năm bà bảo kết này, đó, vậy chứ bà bố đẹp khỏi năm mẹ phải chắc nhìn ừ. bóng, mà, phát, Ủa, nó nhìn cả tự mắt được lát đấy bà bảo nhau mưa, pha xuyên mưa ở cửa bà bảo nhìn bỏ nhau mưa, pha xuyên mưa เันูน้ำบกได้ไเดาให้ด้อม,มอี่ไอก่ีทั้ทททงเอื้อยเย็นเด้ออยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทั้งเอื้อยเป็นผ่าเงินมาให้คับบรจิตนี่แหละซื้ออ,อาหารการกินเนาะมียังกินอะไยป้า ทางแล้วมาเดนองแล้วปลาปลาธรรมชาติบ่ปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาปลามืาอนี้กับเบามีปลาปลาทูกินยังบ่ปลาทูกินเออมาเพิ่มก้นนถ่าเนาะเด้อเด้อมืเด้ออ่าตัวนแด้ออ่าที่นี่ะน้ำเนยไข่เนาะมีไข่เต้หนึ่ง่ดียวเลยไข่เนื้อปลาเล็กเป็นนัวเนาะ

นี้เาเก็บึงเนาะนั้นน้นะคยสาซาเนซาดันแนเล้วไอ้คนมุอนน้มาบ่เนาะมมอันนี้มุ่งกันีมันนีุ่มขับอ่อ้ไอ้เรามาชุ่มขับเลยเนาะ

นั่งเสื้อผ้าสบายดีฮะเออสบายดีนั่งใกล้ๆกันพลังใกล้ๆไหมใกล้ๆกันบ้างล่ะเออเออเบิ่งเรือพี่น้องคันโมกิจจับโมกิจเนาะเอ้าเมียเพนี่ไม่ใช่เจ้าบ่สเมียวตุ้ยแล้วบวดนี้เนาะตุ้ยแล้วหานันเบิดดมบดอ่ะทานยังอยู่เนาะนี่ปลาเด็นน้ำปลาและก็ถึงนัวเคือเด้อน้องเด้อ ไข่อันนึงรึอ่าเอาเบิรงดูเอาเบิรงดูทางหนนี่ราเอามาด้วนี่เอาเอาขึ้นตัวนี้้องโคมเอาขึ้นบ่ลูกสิ้นอ๋อลุกสิ้นรับถือกรชกกมูิ่นมาเลยเหมือนี่เนาะปลาทูสองโลอเก่งเนาะางแมวได้ปลาทูของมัดช่ไนี่นั่นบ่เนี่ยบ่

จะให้บอซางจะให้ซาง่อกินบอดิบเมื่อไรบอสลงเสียผ้าซา้ลงอีกนงเชบบอเออไอ้น้องไอ้น้องสายฟ้าได้สุกินมเสียมเสีบเค็มเลยเค็มบเจ้ามากินเค็มบ่นงเสียผ้ากดบเอไขนนี้เนาะมีไข่น้ำ ตอนนี้ก็กำลังน้ำบอผู้ยู่แน้ำแ้ยเลอยู่เนาะได้เนาเลอเดงว่านาองเือนนะสู้ทีเนาะเดวเดเือสมปนดเงน้ำพนไดมีเสานี่เนาะก็คัดนเลยโอเดใส่เด็กนะเพื่อนบจิจังบดได้ใส่เก็ัดเนอออนสวน Chính bố đêm khô rồi Ngọc bố coi là Mình coi nó là mình bố bán bài cho đó Cầm bằng ơn này Bây giờ này nó Đây đông môi anh Nó Khu đấy gì hả nè Khổng bụng khổng Tháng người dễ dàng hơn Không có đại À không có đại Mà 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 Nó Nó sẽ vào Đông mơ khơi Đông mơ khơi À Đi anh này Bố cần phải nằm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  Bố cần

โนี่น้องเบิงเจังบนะน้องก้าน้องบิ่งจับนะฮะออน้องเบิง้องบิ่งอน้องบ่งย่งยิ้มยิ่งงเดียวดีใจยิ่งป้ะดีใจเนาะได้กินเต่ไ้เนาะแมนนแมนครับแบบมูคูมากอ่ะเออหิตได้กินได้กินให้มููยแมต้มลูกซีนนี้นนี่ด้วลูกซีนได้ให้มูกินนี่ ส้งแล้วเห็นจเจ้าการเบาเอาน้ำจิ้มมาให้กินพร้อมดิแม่มส่กจครับทุกี่วะับางเห็ดเลยขาปูางเห็ดาะูางยิ่ยูุ่ไปันดังจากว่าเาได้เครื่งได้ของแล้วั็ดงานแล้วบาดนี่เนาะแมนเมไม่ใส่ผูกเลยผูกเด้อผูกเด้อกินจะเจืออบอไว้ไปลเฉยเนาะฮะไม่ไม่ฮะสอได้ครแดงวะ หาบอลไว้หาบอลไว้เอ่อเบิ่งดีๆย่านมาได้บ่มีหมาบ่มันกัดตัวเฮงแล้วเอ่อนี่เป็นนัวเนาะสําหรับ่จิตยังพลาดอีหยังก็อ่อคอมเมนต์กันเข้ามาใหม่เนาะลืมเนาะย่านว่าลืมว่าว่าบ่ลืมลว่าเบิ่งคัแพี่น้องเอ้ยทางเอนว่าอันใดที่ว่ายังบ่ก็บอกงน้องใหม่เด้อเอ้ยเด้อเนาะ แต่ว่าซ่ํานี้ก็ดีใจแล้วทางบ่อจิตเนาะเอ่ออุดหนุนปลาทูเนาะกับลูกชิ้นอยู่ฮั่นบ่จิตได้พี่น้องเอ้ยเนาะมาดเห็นน้องเพิ่นบ่มีนใช้ก็เให้เพิ่นเลยเนาะหยังือใหม่เนาะอ่น้องเพิ่นอ่ากันอ่เโตตังให้โอ้ข่าวดีด้เนาะ Đường nếp à, không chứ Không, xe bay đi Xe lên Xe lên tắt Mình nhắn là bà này Phải thằng đấy to bà Cứ câu, thằng bài làm à, đây ไปแล้เตียงคืนไปและมาฮอดเมื่อนห่ตีหนึ่งเมื่อนัร่มาฮอดฮอดบ้านได้มาเขาไปกราบได้เข้ามาไปพักเม่น้นอยู่กราอเขาอยู่กับมันเวียเขามันกับเบิร์ดแล้นะนี่เดีย่ไปไกลเต๋อบนไก่พลาสตี่ไหมพอดบัสี่ตงหมวกบฮาดพ่ดแต่มันมีทางเวรลงด้บนบ้านบ้านอย่างก็เบาหน้าเสดีทางเวรเขานะหนูสนุนใชเนาะอ๋อมีทางเข่าเออทางเข่า Nhằm ừ. à, à, ừ. món bằng nhầm hạ đó. Bán sao bái, No, Thằng lặng tám lặng tầm tìm tầm tìm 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 đê. tìm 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 nó tìm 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 แมนาไปอยู่ค oh ือต no. oh oh, nice. ังนั่โอ้ห่วงหนำห่วงในเนาะสัมเร็จเด้ยนี่เนาะใกล้เดยนี่โอ้โหอย่างนี้คือตัวนั่งเลยทางสางเขาคุณโอ้ยทางเอ้ยสบายดีเมื่อนี้เอามื่อนี้เอาคงกินมาให้เลยมื่อนี่ด้วยดยโอ้พรีแล้วกำลังกันหลายเลยที่ไหนมาแล้วไหมแล้วก็มามาเห็ดเมียงโตถือว่า พอเ้เพิ่งกัเทนะเออมันนี่บ่แมนกัรอบแรงเลยไหเขาเอาน้าไม่มึงยินมึงยังสายซิวเขากะิึงมันสมบูรณ์สป็นเลยไห้เขาเอา้ํำเขามามาช่วยเด้อเดเด้มาให้มามามดรถมเลยคมเลยมามาปล่อยนัดตัวนี้ก่อนเอาอันี้เนาะพอแห้งโยบไลเดมนแมนนมาๆๆรบังเหยียบตะปูเด้อมดบมีนมงเนาะมีเนาเออเมื่อคดแต่ไม่คิดเจ้า คอยกะตั้งบึงเจ้าบดไฟกับผมีบอกมีอะไรบ้หมไปตงเนชื่อแชงเชลมาใช้นกเวาบอกวกันมดไบอเอาไฟบนมีบเทนี้เอไฟผ่าอยนอยู่โอ้จะเมื่อคืนนี้บอกบอตะกี้บนมีไฟผาบอเป็นไงโอ้ไฟบสิวกบอกึกแหงได้บอกเ้่โอ้ย Bất xem ai phải được Quay được bắt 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 được สบายไปไปาอยู่จกินห้องน้ได้ไหนเนาะดูคอยนี่เว้ยเป็นมอวเนคออุ้รถทเตากันน้ำหองน้ำเรี้ยนู่อะทันมันคักหใครเด้เออมันสบายเหอรเนาะอะไรมันบ่สีบ่มีกินเนาะเออเมลแล้วเมนแล้วคือตังเลยแคเดนะห้อง้พราเราบ่ใส่ช่างนี่คนตัวกึ้นนี้ยังรอบนึงอีกรอบนึงบ่อบ้านี่เลยจะเือว่า ีคัถมันเป็นุกในอดินขานกับนนี้กัประหยัดดีกประหยัดได้ผมมีเสาโอเคก้้้าพี่ังนะยมฮับ่าคักอยู่ก้อยปูน้ำเด้อเนาะเออโบกีได้นีเนาะโบกบวบบงามได้นี แม่าเเาเอยช่าัตเช่าเอมึงแรงผู้แรงหอนมงวิทย์มงไไปเราบแมนสิากลิ่นโทรศั่งก็แจ้งเออเห็นวียกตอนเช้าบัดเมยนะฮะเนาะอ่าแมนแมนห้อวิ่งเา่ยังก็ เพราะไงเขาหยอกกันตัวเองขึ้นขึ้นพวกคนหูหยอกกันเสียงบึ้งดังเออคักดแล้แบบนั้นเนาะตู้กระเป๋าพี่น้องเลยกระสีประมาณนี่แหละเนาะทางบริจิตเองก็ได้เมื่อนี้น่ะทางบริจิตเองได้มามอบอานาเครื่องครองเนาะให้กับทางน้องบุญทวีก็ดีใจลายเนาะอ่าดีใจเนาะหากับทางอ่าน้องๆเพื่อนเนาะาที่ว่าทา้งอุยเย็นเนาะ ได้ให้ทางบริษัทเด็มามมอมให้ก็ถือว่ามีของอยู่ของกินเนาะเพื่เรียกเมืย์ก็ต้องมีของกินแซ่บๆเนาะ,ะสีต้มสีปิง้งสีทอดก็ชุดแเรีกแต่เพิ่นได้บ้านนี้ก็ได้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะขอขอบุญขอบคุณเอเดอร์ไลเดอร์เอเด้อร์บอล้วบออีกก็คือว่าคะแนนอยู่ดีมีแห้งคะแนนคุขภาพแข็งแห้งพึ่งชิงได้พัฒน,นาชิงไ,ได้ได้รังใจปรารถนาได้ กินเงินขอได้เงินคิดคำขอได้คำเ้อเนอาะล,ล้ำรวยล,ำล้ำรวยในนาทีการงานได้จ็จะจจะลงไปเจ็บถูกประการเกบซีเส้นเดียวกันเนาะล,ล้ำล้ำรวยรวยเด้อล้ำล้ำรวยรวยเบิดจุกุจุคนเด้อเนาะฝ้ายสันสำหรับลิปนี้ขอกล่กาวคำว่าสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะ